โอ้โห บอสชิดตูดเลยมันชิดตูดกูเลยไม่นะไม่นะ
Never get old.
สวัสดีครับตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมในเกมที่มีชื่อว่า The Doors The Doors แรปแรปไปแรปไปแรปต่อเนื่องแรปต่อเนื่องยาวๆ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ทำแล้วมันสนุกดีชอบชอบคือคือผมมีเรื่องอยากจะบอกเว้ย <laughs> คือผมอัดคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สองเนี่ยพร้อมกันเว้ยผมแค่แบ่ง part เป็นสองคลิปเท่านั้นและทีเนี้ยผมเอาคลิปที่หนึ่งอะไปลงก่อนแล้วคลิปที่สองอะผมค่อยลงทีหลังมันก็คือต่อจากคลิปแรกได้แหละที่ผมเล่นไปอะ <laughs> มันก็คือผมก็ยังไม่เป็นเว้ยเพราะฉะนั้นมีโค้ชมาบอกมา <laughs> มันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอในคลิปที่สามที่ผมกำลังอัดอยู่นี่เองโอเคนะผมก็คือทุกคนพิมพ์มาเนี่ยผมอ่านทุกคนจริงๆเว้ยเพียงแค่ว่าบางทีผมอัดสองคลิปต่อเนื่องแล้วผมก็แบ่งลงสอง part ผมก็เลยเหมือนแบบว่าเหมือนไม่ได้อ่านเมนต์เท่านั้นแหละโอเคนะแต่จริงๆผมอ่านทุกคนอ่านทุกคนจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <laughs> คำนี้อีกแล้วคำนี้มาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมมีแต่คนดูแล้วผมแต่ไม่มีคนติดตามเลยฝากด้วยนะครับแล้วผมก็มีอะไรจะบอกอีกแล้วมามามานี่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 คุณกำลังหาเกมไพ่เล่นกันอยู่ใช่ไหม ผมมีเกมมาแนะนำ นั่นก็คือ Happy Dummy ครับผม นี่ไม่ใช่เกมพนันนะครับ ผมขอบอกไปก่อน แต่นี่คือเกมที่รวบรวมเกมไพ่หลายแบบให้คุณเล่น เช่น ดัมมี่ โป๊กเกอร์ ไพ่แข่ง แล้วก็ยังมีไฮโล น้ำเต้าปูปลา หรือแม้กระทั่งไก่ชน <laughs> คุณสามารถทำกิจกรรมภายในเกมเพื่อสะสม coin หรือชิ้นส่วนบัตร TrueMoney ได้ฟรี แล้วนำไปแลกเป็นบัตร TrueMoney เฮ้ย คันมือแล้วนะ คุณสามารถนำเงินไปเติมเงินโทรศัพท์หรือเติมเกมอื่นๆได้ เช่นเติม อาร์ วี หรือเติมเพชร Free Fire อ่ะบางคนอาจจะไปเติม พี บี เช่นผม <laughs> และในปัจจุบันผมได้ทำการลองแลกบัตร TrueMoney ออกมาแล้วถึงสองครั้ง แล้วไปแลกเป็นเงินสดใน TrueMoney Wallet อีกทีหนึ่งซึ่งสามารถทำได้จริงครับผม ผู้เล่นใหม่จะได้รับ coin ไปก่อนเลยฟรีๆสามร้อย coin ใครที่เริ่มสนใจหรืออยากชนไก่ <laughs> สามารถกดที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ไว้ไปเจอกันในเกมนะ อีเป็นไงล่ะ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคมาต่อเรื่องของเราจริงๆแล้วผมไม่รู้ผมจะเอาไปใช้ได้มากแค่ไหนนะเพราะบางอย่างผมก็ยังไม่เจอกับตัวก็คือยังปรับใช้ไม่ได้หรอกนะต้องลองดูก่อนนะต้องลองผิดพลาดผิดน้อยดูก่อน <laughs> จากที่มีน้องๆพิมพ์มาบอกนี่ผมรู้ขึ้นเยอะมากนะจากด่านนู้นด่านนี้อะไรเยอะแยะเต็มหมดอ๋อ <laughs> เพลงแม่งขัดจังหวะกูอีกแล้ว โอ้เอามาเต้นหน่อยเอาเอามามา <laughs> อ่ะลิฟต์กูเปิดแล้ว <laughs> ลิฟต์กูเปิดแล้วก็คือโค้ชทุกคนทุกคนใจเย็นๆนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งว่ากันนะใจเย็นๆนะโอเคทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนาใช่ปะล่ะกูอาจจะพัฒนาช้าแต่ก็พัฒนานะ <laughs> บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนโอเคมาเริ่มมาอ่านเนี่ยกูจะกด shift วิ่งแล้วเนี่ยเริ่มมากูพาละกูโดนโค้ชแล้ว <laughs> กูโดนโค้ชทิมแล้วนะ เริ่มมากด shift นี่โดนแล้วนะ โอเคอย่าลืมนะเกิดว่าไฟมันกระพริบก็คือมันจะมาแล้วเว้ยถ้าไฟกระพริบก็คือกูจะโดนแล้วกูจะโดนครุ่นแล้วกูจะโดนคนคนคนอะไร มีลิ้นชักเปิดลิ้นชักก่อนเออลิ้นชักมีไฟชงไฟแช็กลิ้นชักเอ้ย <laughs> ลิ้นเช็คลิ้นเช็คคืออะไรบอส บอสใจเย็นบอสใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหแหมเปิดเปิดมาก็เอาฮาซะหน่อยเปิดมาก็เอาฮาซะแล้วเฮ้ยนี่ตาแรกด้วยทุกคนโปรดใจเย็นๆนะนี่เพิ่งตาแรกด้วยถ้าผมตายนี่อย่านะอย่านะอย่านะกูรู้ว่าทุกคนทุกคนคือมือสั่นแล้วทุกคนมือสั่นแล้วอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะใจเย็นโอเคทางนี้บังคับลงข้างล่างลงมาทำไมเอาลงมาเข้าประตูนี้ มาผมมาห้องที่สิบสี่นะ โอ้ลิ้นชักกู เอ้ยเสียงอะไรอย่านะไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโอ้มืดตึบ <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วมืดตึบเลย มืดตึบเลย โอ้ไม่นะโอ้ลิ้นชักขอไฟแช็ก ขอไฟแช็กหน่อย โอ้ไม่มีโอ้ไม่นะกูต้องไปหันสู้ไอ้นั่นแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่ไม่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 ขอขอขอดูก่อนขอดูก่อนเออประตูประตูทางออกอยู่ไหนเนี่ยเออประตูประตูน่าจะอยู่นั่นมั้งมาเพื่อน มาเพื่อนมาเร็ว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 ไปแล้วเอ้ยจ่าโอ้เสียตู้เสียตู้จัด โอ้โอเคเพื่อนเพื่อนตามกูเพื่อนตามกูดีมากโอ้มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว <laughs> มืดอีกแล้วเออโอเคตรงยาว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 อย่าไปมองอย่าไปมองอย่าไปสนใจใครอย่าไปสนใจใคร โอ้ กูเห็นนะนี่นี่นี่กูฉลาดขึ้นเยอะกูฉลาดขึ้นเยอะไม่มีทางไม่มีทางและเสียงใครเคาะประตูเสียงใครเคาะประตูเอาเอาไปแปะนู้นเออเก่งมากไปเสียบ เก่งมากลูกเก่งมากมา มาเร็วไปเร็วจะไปห้องที่ยี่สิบหกกันเราจะไปห้องที่ยี่สิบหกโอ้มาละมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วลาก่อน say goodbye say goodbye ไปเลยไปเลยพุ่งไปไหนก็ไปเชิญเชิญเออเออไปเลยไปเลยพี่ไปเลยห้องมืดๆผมไม่ชอบห้องมืดๆผมไม่ชอบโอเคมาเพื่อนมาไม่เป็นไรกูจะช่วยมึงเอง ขอแค่ว่ามึงตามโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดอุ๊ยอะไรไฟกระพริบเหรอไม่นะโอเคมาเพื่อนมาเพื่อนมาวิ่งตรงยาววิ่งตรงยาววิ่งตรงยาวเราชนะโอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อน โอ้ลูกตาชิบหายแล้วเพื่อน ชิบหายแล้วเพื่อนทางออก <coughs> อย่า <coughs> แย่แล้วแย่แล้วว้าวว้าวไฟกระพริบไฟกระพริบตู้อยู่ไหนไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบตู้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  ไม่นะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกูโอ้เปิดไฟแช็กทำไมเนี่ยเปิดไฟแช็กทำไมเนี่ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห กูไปกูลุยเดี่ยวเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรของกูเนี่ยโอ้เพื่อนเพื่อนจ๋ากูขอร้องละมากับกูหน่อยเพื่อนยังอยู่กับกูไหมเนี่ย โอ้โหใครเคาะประตูอีกกูฟาดเลยนะกูฟาดเลยนะอย่านะเออไม่มีตู้ไม่มีตู้เพื่อนเพื่อนกูอะเพื่อนกูอยู่ไหนอะเออไม่นะเพื่อนกูยังอยู่ไหมเนี่ยเอาเพื่อนกูยังอยู่โอ้เพื่อนโอ้กูต้องรักเพื่อนใช่ไหมกูต้องกูต้องรักเพื่อนใช่ไหมเออ เพื่อน เพื่อนจ๋าเออเพื่อนเพื่อนจ๋าปานาโกะทางนี้เพื่อนเออมึงมึงไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไกลนะมึงไปอยู่ไกลนะโอ้ชิบหายแล้ว โอ้ชิบหายแล้วโอ้กูทิ้งละ <laughs> bye bye เจอกัน <laughs> กูไม่ไหวกูขอโทษเพื่อน กูก็ไม่อยากทิ้งมึงหรอกแต่กูต้องไปแล้วกูต้องไปแล้วเว้ยรอดรอดรอดโอ้ไฟแช็กเหลือขีดหนึ่งก็ยังดีวะเหลือขีดหนึ่งก็ดีเอาให้กูใช้ก่อนเอาให้กูใช้ก่อน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอุ้ยเอาชิบหายแล้วมา มาเร็วถึงเวลาวิ่งของหนูหินสินะถึงเวลาวิ่งแล้วโอ้โห เสียวตูดถึงเวลาเสียวตูดถึงเวลาเสียวตูดอ๋อ นั่งเอาไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อันนี้โอ้โห โอ้โห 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 บอสชิดตูดเลยมันชิดตูดกูเลยไม่นะไม่นะ เออคือโค้ชครับคือโค้ชทั้งหลายอย่าเพิ่งรีบพิมพ์นะอย่าเพิ่งรีบพิมพ์มากูรู้นะ กูรู้นะมือสั่นยิกยิกยิกเลยนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันมันเป็นเพิ่งตาแรกไงมันเพิ่งตาแรกของคลิปเว้ยใจเย็นดิเมื่อกี้ผมไปมุดผิดทางตอนนั้นแหละนี่ของจริงมันคือตานี้เว้ยของจริงมันคือตานี้อย่าว่ากันอย่าว่ากันโค้ชใจเย็นโค้ชกูพูดโค้ชได้อีกร้อยรอบอะ กูพูดได้อีกร้อยรอบอะกันกันไว้ก่อนกันคนด่าใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่หลาน <laughs> อย่าเพิ่งว่าผมเยอะเลยผมเจ็บช้ำหมดแล้วผมเจ็บช้ำแล้วเว้ยอุ้ยไฟแช็กไฟแช็กไม่เต็มด้วยไฟแช็กไม่เต็มด้วยไม่เต็มคืออะไรไม่เต็มคือมันเออเออเอาเข้าไปกูห้องเบอร์ห้าแล้วห้องเบอร์ห้าแล้วไปลงไปเปิดคันโยกกูรอข้างบน <laughs> เดี๋ยวกูรอข้างบนนะเพื่อนรักกันมาเปิดให้หน่อย อุ้ยเก่งจังเก่งจังเก่งจังไปเร็วโอ้ไม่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 หนึ่งจึกแล้วกูโดนไปหนึ่งจึกอะเพื่อนกูโดนไปหนึ่งจึกอะ เพื่อน หันหลังหันหลังให้มันหันตูดให้มันหันตูดให้แดดหันตูดให้แดดหันตูดให้แดดก็มาหันตูดให้แดดไปแล้วหันตูด <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเครอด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 โดนไปหนึ่งจึกมีมีฮิวไหมเนี่ยมี healing หรือเปล่ามี healing ให้กูไหมเนี่ยไปด้วยไปด้วยรอกันรอกันรอกันนะรอกันรอกันเยี่ยมอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบแล้วไฟกระพริบไปแล้วโอ้โหตู้เต็มตู้เต็มตู้เต็มจองตู้นี้ครับ จองตู้นี้ครับ <laughs> ไปเลยเพื่อนแอบทำไหมน่ะเพื่อนแอบทำไหมน่ะเอาออกมาทำไมโดนไป <laughs> นั่นคือกูเห็นมันออกมาด้วย โดนฟาดไปทีนึง <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงเราก็ด้วยเราก็ด้วย โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วกูแอบแล้วลาก่อน say goodbye hello hello กูไปแล้วแอบแล้วไปเลยมันจะวิ่งไปไหนก็ไปไปเลยพี่ วิ่งไปเลยเฉียวไปเลยเฉียวไปเลย ทางโล่งๆยาวๆเลยกูชอบเลยมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วตู้นี้ของกูตู้นี้ของกูมึงจะไปไหนก็ไป <laughs> ตู้นี้ของกูไปแล้ว <laughs> เจอกัน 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 อุ้ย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 อะไรเนี่ยอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย เฮ้ยคืออะไรเนี่ยอู้ เฮ้ยคืออะไร คืออะไรเฮ้ยไม่เข้าใจเฮ้ยกูไม่เข้าใจอันนี้ไม่รู้อุ้ยผมขอโทษโค้ชผมขอโทษห้ามมองเหรอห้ามมองอ๋อโอเคห้ามมองโอเคโค้ชโค้ชผมขอโทษได้ไหมโค้ชโค้ชโค้ชผมขอโทษโค้ชโอ้โค้ช กูเข้าใจคำว่ามินิเกมแล้วคือโค้ชใจเย็นๆนะ <laughs> คือทุกอย่างมันต้องดีเสมอเว้ยเชื่อผมดิเชื่อผมดิตามเมื่อกี้ไม่นับไงตามเมื่อกี้ไม่นับเจอครั้งแรกไงเขาเรียกเจอครั้งแรกมินิเกมอ่ะก็เข้าใจแล้วว่าเออมันห้ามมองห้ามมองไง ห้ามมองไงเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่ <laughs> กูไปแล้ว อุ๊ยไฟกระพริบจองตู้นี้ครับจองตู้นี้ครับจองตู้นี้ครับ <laughs> มีใครใครใครจะมาแงะตู้กูไม่ให้มึงหรอกนะ อุ๊ยเฮ้ยกูจะเข้ากูไม่ได้ออกว้ายโอ้ กูกูเผลอกดเดินโอ้นิ้วลั่นนิ้วลั่นแหม่นิ้วลั่นนิ้วลั่นนิดนึงเปิดเดี๋ยวนี้เลยพี่จ๋าก่อนที่ไอ้นั่นจะมาเปิดไขเยี่ยมไปแล้วไปอุ๊ยมืดมืดมีมีไฟแช็กมีไฟแช็กเพื่อนมาตามแสงสว่างของหนูมาตามแสงสว่างของหนูมาหนูมีไฟแช็กตามมาเออเอาไม่ใช่ทางนี้เอาไม่ใช่ทางนี้เหมือนกันชิบหายแล้วกูมั่วแล้วกูมั่วแล้วขอโทษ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 เอามั่วมั่วเหมือนกันเอามั่วแล้วเอากูมั่วหมดแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยใครใครโดนปีดปัด ใครโดนปีดปัด ใครโดนปีดปัดเพื่อน เอออ๋อทางออกอยู่นี่ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็นวะทำไมกูทำไมกูไม่เห็นขอโทษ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  <laughs> กูกูไม่รู้จะขอโทษยังไงเลยขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมสิบสามแล้วสิบสามแล้วกูเป้าหมายวันนี้กูต้องไปห้องสิบเอ้ยห้องสิบห้าเอ้ยห้องห้าสิบ <laughs> กูจะไปกูจะไปแค่ห้องสิบห้าเองเหรอใจเย็นใจเย็นพี่บอสใจเย็นใจเย็น กูจะไปห้องห้าสิบให้ได้เว้ย อุ๊ยเจอแล้วโอ้โหเดินหาตั้งนานมาแล้วมาแล้วหนึ่งดอกมาแล้วหนึ่งดอกมาแล้วหนึ่งดอกไปเลยเพื่อนมานี่มามันอุ๊ยใครเคาะประตูใครเคาะประตูอย่าเพื่อนมาเจอกุญแจแล้วคือกูเจอกุญแจแล้วไง ยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่โอ้โหมืดตึบมืดตึบยังไงยังไงมืดตึบก็มาสิไฟแช็กมืดตึบก็ไฟแช็กมืดตึบก็ไฟแช็กแล้วทางออกทางออกเดินตามโถงเดินตามโถงรอดรอดปลอดภัยเดินตามโถงรอดปลอดภัยไม่แล้วไม่แล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วอ๋อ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 เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จากรูปภาพชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่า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 ปิดปัดนะอย่าปิดปัดโอ้อยู่นู่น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 รอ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 โอเครอรอรอ ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ ใครเพื่อนเพื่อนกูเพื่อนกูใช่ไหมเมื่อกี้เพื่อนกูโดนไปเหรอจริงปะเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่อยู่แล้วเพื่อนขอโทษนะขอโทษนะแต่ว่ากูต้องไปแล้วขอโทษนะแต่กูต้องไปแล้วอะยังรอดกูยังรอดก็โอเคเลือดเต็มด้วยเลือดเต็มด้วยนะเลือดเต็มด้วยนะห้องยี่แปดเข้าไปแล้ว ห้องยี่แปดเข้าไปแล้วโอ้มืดมืดไม่โอ้ยเฮียตกใจ มึงมาจากไหนเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ยโอ้โหอยู่ๆก็โผล่มา อุ้ยโอ้อยู่ๆก็โผล่มา โอ้โหเต็มเต็มเต็มเลยเต็มเลยไอ้เฮียลูกตาเต็มเลยกูต้องรอดแล้วนะกูจะไม่ตายที่เดิมนะโค้ดโค้ดด่ากูตายห่าเลยห้องนี้กูต้องวิ่งแน่ๆเลยห้องนี้กูต้องวิ่งแน่ๆเลยใช่ไหมทางตรงยาวงี้ใช่แน่ๆแล้วเพื่อนกู มานี่มึงมาวิ่งกับกูเดี๋ยวนี้ <laughs> มึงมาวิ่งกับกูเดี๋ยวนี้เลยมาด้วยกันเดี๋ยวนี้ด่วนด่วนเลยก่อนที่กูจะตีหน้ามึงนะก่อนที่กูจะตีหน้ามึงนะ มันจะโผล่แล้วมันจะโผล่แล้วเพื่อนใช่แน่ใช่แน่หลังหลังแล้วนะสามสองหนึ่งมานี่นี่กูเก่งกูเก่งแล้วกูเก่งแล้ว กูเก่งเกินไปแล้วรอบนี้กูเก่งเกินไปกูเก่งเกินไป เฮ้ย วิ่งเออทางไหนทางนี้ไปต่อต่อทางนี้มามามาชำนาญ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 มากกูเก่งมากกูเก่งมากอุ้ยมืดทางนี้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 โอ้กูเกือบแล้ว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้รอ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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ซ้าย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 แล้วโอ้โหอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยขวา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 เสร็จแล้วตายโอ้ยแม่งตีกูแล้วแม่งตีกูแล้วไม่ใช่มือโอ้โหอะไรตีกูก็ไม่รู้ชิบหายแล้วเลือดกูเหลือนิดนึงเลือดกูเหลือนิดเดียว เลือดกูเหลือนิดนิดเดียวเท่านั้น สี่เจ็ดมาสี่เจ็ดแล้วนะกูสี่เจ็ดแล้วนะกูสี่เจ็ดแล้วนะ กูสี่เจ็ดเข้าไปแล้วออกสี่แปดมีสี่แปดล็อกสี่แปดล็อกหากุญแจสี่แปดล็อกอยู่สี่แปดล็อกอยู่ไม่มีไม่ไม่มีให้กูเลยกุญแจอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลกูไม่ได้จะแอบใต้เตียงอ๋ออยู่นี่ได้แล้วกูได้กุญแจแล้วปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนปลอดภัยปลอดภัย สี่แปดสี่แปดจะห้าสิบแล้วจะห้าสิบแล้วกูจะปลดล็อก achievement กูแล้วกูจะปลดล็อก achievement ส่วนตัวกูแล้วนะ ไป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 โอ้มืดมืดมากมืดมากไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปิดลูกกรงไปไปต่อซ้ายซ้ายปิดไม่เอาทางนี้สี่เก้าสี่เก้า สี่เก้าแล้วท่านผู้ชมเอาเปิดสิโค้ชโค้ชด่าผมโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมห้องห้าสิบมันแปลกๆทำไมห้องห้าสิบแปลกๆแล้วกูโอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะแล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยอันนี้กูลืมอันนี้กูไม่รู้ โอ้โห โอ้โห โอ้แย่แล้วกูขอแอบก่อนขอแอบก่อนไปอ่านอ่านอ่านคู่มือโค้ชแป๊บนึงขอแวะอ่านคู่มือโค้ชก่อนเออเอออยู่ไหน YouTube กูอยู่ไหน <laughs> เปิด YouTube เลยกูเปิด YouTube อ่านก่อนเลย นี่นี่ห้องห้าสิบใช่ป่าวะมึงอยู่ไหนเนี่ยขอดูก่อนโอ้โหกูเจอแล้วขออ่านอ่านแป๊บนึงขออ่านแป๊บนึง อะไรเนี่ยก่อนห้าสิบ มันจะมีตัวอะไรเนี่ย คือคือเซนส์มันดีมากใช่ไหมก็คือกูห้ามห้ามเสียงดังแล้วประตูอยู่ไหนอะกูจะรู้ไหมเนี่ย กูต้องย่องไว้เหรอต้องย่องใช่ไหมแล้วบันไดปีนได้ป่ะบันไดบันไดปีนไม่ได้โอเคกูจะเลื้อยกูจะเลื้อยไปแล้วกูจะเลื้อยไปแล้วค่อยๆนะลูกนะค่อยๆย่องไปมันจะไม่รู้มันจะไม่เห็น กูพยายามอยู่แถวๆตู้ดีไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อะไร อันนี้คืออะไร อันนี้อันนี้ใบอะไร เฮ้ยกูได้ใบอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห puzzle เหรอไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> puzzle เหรออะไรวะเนี่ยเออศูนย์สี่ คืออะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ไม่นะไม่กูปิดปิดก่อนปิดก่อนโอ้กูไม่ไม่ได้จะพิมพ์กูไม่ได้จะพิมพ์เออกูไม่ได้จะพิมพ์กูไม่ได้จะพิมพ์กูมันเดินมาแล้วมันเดินไปแล้วขอแอบก่อนขอแอบก่อนโอ้โหอยู่หน้ากูเลย อยู่หน้ากูเลย อ่ากูต้องทำอะไรเนี่ย เออมันให้กูทำอะไรวะคือมันจะมีชั้นหนังสือแล้วก็มีมี puzzle ใช่ไหมคือกูต้องไปดึงหนังสืออะไรสักเล่มนึงใช่ไหมเดินไปเลยเดินไปเลยมึงจะไปไหนก็ไปจะไปไหนก็ไปกูจะเลี้ยวไปทางนี้แล้ว ฝั่งนี้ไม่มีแล้วฝั่งนี้มีอะไรฝั่งนี้อุ้ยเสียง เสียงอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว เอามีอีกเสียงหนึ่งเหรอ มีเหรอเอาเอามีอีกเล่มนึงเอาเฮียอะไรกูหยิบมาเต็มหมดเลย กูหยิบมาเต็มหมดเลยอะไรเนี่ยเอาแล้วทำไมแต่ละอันมันไม่มันไม่เหมือนกัน มันแต่ละอันมันไม่เหมือนกันชิบหายแล้วกูมีสองเล่มกูมีสองเล่มคืออะไรเนี่ยโอ้ แล้วกูหยิบกลับไปแล้วด้วยมันมีกี่เล่มวะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วมันมีกี่เล่มวะเนี่ยอุ้ยอะไร อุ้ยอยู่ไหนโอ้โหอยู่ทางนี้อย่านะอ๋อขอแอบหลังโต๊ะก่อน อ๋อมีกระดาษอีกเล่มนึงอะไรเนี่ยมึงเอากระดาษอะไรมาเยอะแยะเนี่ย อะไรเนี่ยอ๋อกูมีแล้วโอเคมีแล้วมีแล้วก็มีแล้วสิ มึงจะขึ้นเรืองแสงทำไมเนี่ย ทางนู้นยังไม่ได้ไปต้องไปโอ้เดินเดินทางไหนพี่ไปทางไหนไปก่อนเลยไปก่อนเลยกูจะไปอีกทางหนึ่งที่มึงไม่ได้ไปอ่ะ เออเอออุ้ยเสียงนี่นี่นี่ได้แล้วศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดคืออะไรไม่รู้แต่เก็บไปก่อนแต่เก็บไปก่อนอุ้ยรูปภาพดูทำไมไม่ดูไม่ดูหรอกไม่ดูหรอกไม่ดูมึงอยู่ไหนเนี่ยอ้าว โอ้ โอ้ จีโอ้โห โอ้โห โอ้โหกูรอดได้ไงเนี่ยกูรอดได้ไงเนี่ย อุ้ย มีมีเสียงมีเสียงอีกแล้วเสียงนี่ไง สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคืออะไรไม่รู้อีกเล่มนึงกูหยิบมาทำไมเยอะแยะเนี่ยกูมาทำไมโอ้โหอย่านะอย่านะ โอ้ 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 โอ้มาอยู่ใกล้ๆกูเลยอยู่ใกล้ๆกูเลย อย่าอย่าอย่าโผล่ทางนี้นะ มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้ กูมองไม่เห็นแล้ว แย่แย่มาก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  อะไรเนี่ยโอ้โหกูหยิบมากี่เล่มแล้วเนี่ย กูต้องหยิบทำไมเนี่ยกูไปชั้นบนแล้วกูไปชั้นบนแล้วกูไปชั้นบนแล้วไปอ๋อ คอนอ๋อ อ๋อ อ๋อ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้เฉียวหนังตูดกูไปเลย เฉียวหนังตูดกูไปนิดนึงอุ้ยนี่เล่มอะไรโอ้ดาวเก้ากูจะรู้ไหมเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ยโอ้อย่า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 มึงจะไปไหนก็ไปมึงจะไปไหนก็ไปมึงจะไปไหนก็ไปลงไปข้างล่างไปลงไปข้างล่างเออข้างล่างข้างล่างน่าเดินกว่าเยอะข้างล่างน่าเดินกว่าเยอะเลยเว้ยขอมาด้านขวาหน่อยด้านขวามีแสงมีเสียงเล่มนี้อะไรศูนย์ห้าอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เก็บมาแล้วแต่เก็บมาแล้วแต่เก็บมาแล้วสิอู้มันจะขึ้นมาแล้ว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 อย่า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 โอ้ นี่อะไร โอ้พัดโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยยัดเข้ password อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอ๋อนี่อ๋อนี่กูรู้แล้วเหรออ๋อนี่คือกูรู้แล้ว เดี๋ยวโอ้โหกูต้องเรียงเลขยังไงเนี่ย โอ้โหสามสองเจ็ดศูนย์สองห้าเก้าห้าอะไรเนี่ยโอ้ กี่เลขเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้เหี้ยมันมีแค่ห้าอันไอ้เหี้ยแล้วกูเก็บอะไรมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เหรอ นี่ไงนี่ไงเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแอบก่อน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 แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอดูก่อนขอดูก่อน โอ้มึงจะไปไหนก็ไปมึงจะไปไหนก็ไปเออเออเออขอดูก่อนมึงจะไปทางไหนขอดูก่อนไม่มาทางนี้ใช่ไหมอย่ามานะอย่ามานะอย่ามานะโอ้โหมันยืนมันยืนดูอยู่มันยืนดูหนังสืออยู่เว้ยมันแค่อยากอ่านหนังสือเท่านั้นแหละโอเคอันนี้มีไอ โอเคหนึ่งสองสามสี่สามสี่ห้าอ๋อรู้ว่าตรงนี้วะไอ้กระดาษตรงกลางใช่ไหมไอ้ตรงกลางนี่คือหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือมันเรียงใช่ไหมเป็น x เหรอ x คือสองเหรออะไรของกูเนี่ยเออเป็นสองสี่เหลี่ยมก็สอง เป็นสองสองห้าเก้า ห้า โอ้อย่าเพิ่งเดินมากูเสียสมาธิเลยสองสองห้าห้าใช่ไหมห้าใช่ไหมโอ้มึงไปไหนแล้วสองสองห้าห้าแล้วเก้าห้าใช่ไหมสองสองห้าเก้าห้าสองสองห้าเก้าห้าขอลองหน่อยสองสองห้าเก้าห้าสองสอง ห้าเก้าเหรอ เก้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้าทำไมไม่มีไม่ครบวะทำไมไม่ เดี๋ยวกูอ่านยังไงเนี่ยกูอ่านยังไงของกูเนี่ยมันมีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าก็มีห้าอันนี่แล้วกูอ่านจากไหนมาเนี่ยทำไมกูอ่านไม่ครบวะเดี๋ยวเดี๋ยวนะสองสองสองห้า เก้าห้า อ๋อโอเคโอเคสรุปมันมีกี่อันเนี่ย สองสองห้าเก้าห้าเดี๋ยวอะไรของกูเนี่ย อ๋อสองสองอ๋ออะไรของกูเนี่ยกูโลกขอโทษขอโทษสองสองห้าอันนี้เก้าอันนี้ห้า เปิด เปิดดิเอา เอาเปิดสิสองสองห้าเก้าห้าเอากูผิดอะไรสองสองห้าเก้าห้าแล้วกูผิดอะไรแป๊บนึงขอดูใหม่ขอดูใหม่ขอดูใหม่ สองสองห้าเก้าห้าหรือเรียงจากอีกฝั่งอะเรียงจากอีกฝั่งแม่งเลยอะ อันนี้เก้าอันนี้ห้าอะเปิดสิ เปิดดิเปิดเปิดเถอะกูขอร้องละเปิดให้กูเถอะ โอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกับมึงเหลือเกินอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมไม่เปิดไปสักทีเดี๋ยวกูจะชักจะหัวร้อนแล้วไหนขอลองมาดิสองสองห้าเก้าห้านี่กูจำเลขได้เนี่ย จนกูจำเลขได้แล้วเนี่ยสองสองห้าเก้าห้าไงเปิดสิ เอาเอาเปิดสิเอาเอาเอาเปิดได้เฉยเลย อ๋อมันต้องกดด้านข้างเหรอเอาจะรู้ไหมเนี่ยอุ้ยอย่านะอย่านะอุ้ยเอากูรอดแล้วเหรอใช่เหรอโอ้โหแล้วกูโง่ตั้งนานเอาคือกูถูกแล้วเว้ยแต่กูลืมกดปลดล็อก <laughs> ซ้ายซ้ายไม่ใช่ซ้ายนี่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 เฮ้ยผมปลดล็อกแล้วเว้ยผมผ่านมาด่านที่ห้าสิบสี่เข้าไปแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ไกลไกลมากกูมาไกลมาก มาดิมึงจะพากูมามาแปะเออ <laughs> กูจะพูดเลยนะมึงจะพากูไปมินิเกมกูก็ไม่กลัวมาดิกูเกินแล้วนะกูเกินแล้วกูปลดล็อกแล้วนะกูเก่งมากนะโค้ชพอใจหรือยังโค้ชพอใจแล้วนะด่านที่ห้าสิบแปดไปแล้วกูจะหกสิบเข้าไปแล้วนะ <laughs> กูจะหกสิบเข้าไปแล้วเนี่ยอุ้ยไฟไม่เป็นไรกูรู้วิธีแก้ทางมึงโดนแน่มาสิไปเลย ไปเลย เออเออไม่ไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้วกูรอดมาที่ทางสว่างของกูแล้วหกสิบเข้าไปแล้วดูดูดูโอ้โหมืดมืดมืดมากท่านผู้ชมดูนะผมด่านที่หกสิบเข้าไปแล้วนะเป็นพยานนะทุกคนเป็นพยานนะผมแล้วนะ ทุกคนเป็นพยานนะผมไกลนะรอบนี้มาไกลมากนะกูเก่งมากนะ <laughs> กูเก่งมากเลยตอนนี้โอ้โหอยากจะลูบหัวตัวเองโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงมาไกลมากมาไกลมากมาไปเลย โอ้โห เร็วนะรอบนี้มาเร็วนะรอบนี้มาเร็วนะมาไปเลยไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปเชิญโอ้โหเยี่ยม เยี่ยมเก่งมากบอสเก่งมากบอสโอ้โหเจ็ดสิบเอ็ดเข้าไปแล้ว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 โอ้โหกูดีใจมากเลยว่ะ <laughs> กูดีใจมากเลยว่ะกูไม่เคยดีใจขนาดนี้เลย อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อกูตกใจดูว่าตัวอะไรนั่งอยู่เชี่ยกูจะกรี๊ดอยู่นะกูจะกรี๊ดแล้วนะเมื่อกี้ ขอเข้าร่องไปเลยเข้าเข้ารูไปเลยเข้ารูไปเลยแอบตรงนี้แหละแอบตรงนี้แหละมาอุ้ยมาแล้วแอบก่อนตรงนี้รอดปะวะรอดแน่ ไปเลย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 ทางนี้ตรงยาวตรงยาวผ่านแน่นอนห้ามปีดห้ามปีดพอโอ้โหแม่งเอ้ยมึงจะมืดตลอดเลยหรือไงมึงจะมืดตลอดเลยหรือไงกูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหไม่นะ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 เปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตูเดี๋ยวนี้เปิดประตูไอ้ ทางไหนนี่โอ้โหแม่งเอ้ยโดนแดดจนได้กูสาเจอตัวมึงแล้วนะกูบอกหน้ามึงแล้วนะเฮ้ยวันนี้นะผมไปไกลมากเลยนะผมไปไกลมากผมถึงด่านที่แปดสิบกว่าเลยเว้ยแปดสิบกว่าที่ผมโคตรภูมิใจเลยนะผมหวังไว้แค่ห้าสิบผมไปไกลมากเลยไกลโคตรๆเลย ทุกคนโค้ชโค้ชทุกคนภูมิใจในตัวผมไหม โค้ชทุกคนภูมิใจนะพร้อมปรบมือกดกดไลค์เลยกดไลค์เดี๋ยวนี้กดติดตามไปกูด้วย <laughs> บอกคนไม่ได้กดติดตามฟาดเลยนะฟาดนะกดเดี๋ยวนี้โอเคครับสำหรับคลิปที่ผมไปไกลมากผมภูมิใจในตัวผมมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปหน้าถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเล่นอีกบอกได้นะผมเดี๋ยวผมกลับมาเล่นต่อผมรู้สึกว่าผมผ่านไปไกลมากผมเริ่มผมเริ่มเห็นทางสว่างของคลิปนี้แล้ว <laughs> เยี่ยมเลยพี่ขอบคุณนะครับผมที่คอยติดตามผมสวัสดีครับ